มื้อนี้สิมาเบิ่งวิธีการแกงเห็ด กะบ่มีหยังหลาย กะมีเห็ด แล้วกะเครื่องใส่เครื่องแกง อันนี้เครื่องแกง อันนี้เครื่องแกง มีหยังล่ะ ผงนัวเลยก่อนอื่น ผงแซ่บ ผงแซ่บ หัวสิงไค หัวหอม บักพริก กะตำใส่กัน มักน้อย มักหลาย มักเผ็ดกะใส่เผ็ด กะตำใส่ มีหยังกะใส่ ใส่ ใส่ลงไปเนี่ย แล้วกะขาดบ่ได้กะปลาแดก ปลาแดก ปลาแดก แล้วกะตำแล้วต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้มันพอมันเดือดจักหน่อย เฮาก็สิเอาเครื่องแกงนี่ลงบัดนี้ เครื่องแกงนี่ลง ถ้าผัดเขาก็เอิ้นพริกแกงนะ อันนี้แกงสิเป็นแกงหน่อไม้ก็ได้ แกงหยังก็ได้ ใส่เครื่องแกงตัวนี้ลงไปนะ เอาน้ำเดือดแล้ว ใส่มันลงไป เสร็จ รอให้มันเดือดแหน่จักหน่อย พอมันเดือดแล้วเฮากะใส่ผัก ส่วนผักกะแล้วแต่เฮาสิมัก ผักขาก็ใส่ คันผู้มัก ใส่ผักส้ม โดยใส่ใบโมง อันนี้ผักหวานใส่แกล้ม อันนี้บักบวบ อันนี้บักพริกหลอน พริกหลอนเฮาก็ใส่ลงไป พริกหลอน พริกขาว ใส่ลงไป อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง มันมีก็เลยใส่ ที่จริงใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ดอก ใส่ลงไป อันนี้ผักอีตู่นี่ขาดบ่ได้ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ก็ใส่อีตู่ ว่าให้แต่หมู่อีตู่ ก็ถ้ามันเดือดจักหน่อย อันนี้ก็ใส่ลงไปผัก พอมันเดือดแล้วบัดนี้ มันฟดเดือด พอกินใส่ได้ เอาเห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไป มีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเห็ด ใส่เห็ดลงไป ใส่ ใส่ ใส่ลงไปให้หมด ผักก็เอาใส่ บักบวบก็ใส่ ซอยใส่โลด มักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ มักตอนน้อยก็ซอยตอนน้อย ได้ยินเสียงฟดแล้ว บู ตอนบักบวบลงไป ปกติเห็ดขอนนี่กินดิบก็ได้ กินดิบก็ได้ เห็ดขอน ก้อยดิบคือก้อยหัวหอยนะ ก้อยคือบักหอยนี่ก็แซ่บคือกัน แหม แซ่บไปเนาะบาดนี้ น้ำก็อุจุ แล้วก็ใส่ส้มลงไปบาดนี้ เอ้า ปกติเขาก็ซอยอยู่ดอก อันนี้บ่ซอย ใส่จั่งซี้ล่ะ ใส่น้ำอุจุ บ่ใส่น้ำหลายก็ได้ เพราะว่าเห็ดมันออกน้ำอยู่แล้ว ห่วย มีฮอดแมงหยังน้อบาดนี้ ออกมาเด้อ ออกมาตายเด้นั่น เกือบ เสร็จเรียบร้อย ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นได้คือสิหอม ถ้าผักสุก แล้วเราก็ซีมเบิ่งตามใจชอบ มักส้ม มักเค็ม มักหวาน โอ้ หวานบ่ต้อง มักเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปอีก หรือสิใส่ปลาแดกก็ได้นะ มักส้มก็ใส่ใบม่วงใบติ้วลงไปหลายๆ ก็เรียบร้อย แกงเห็ดขอน ตามฤดูกาล ฝนตก 2-3 มื้อได้กินเห็ดขอน ขอเวลาซด นี่ เรียบร้อย